เราถ่ายแล้ว
พูดดังๆหน่อยครับมันเขาไม่ได้ยินนะครับ
ถ่าย ถ่ายแล้วนะฮะ เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลนะก็เลยต้องพูดเบาๆ ดังไม่ได้ฮะ
เออใช่ครับ
เนี่ย ตอนนี้เรากำลังจะลงไปสหกรณ์นะฮะ
นะครับอืมผมไปของคนนะไม่มีใครอยู่ด้วยนะ ผมก็เดี๋ยวถือกล้องให้พี่ผมก่อน โอเคเดี๋ยวเราจะลงลิฟต์กันนะครับ
อ่ะ เป็น part แรกเลยนะที่เราเปิดหน้าให้ดู
แล้วครับนี่ครับนี่ครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะลงล่างนะก็กด
อ่า นะครับ ลงครับกดเลยอึ๊บอ่ากดแล้วไม่ใช่เหรอครับอ่านะครับ
ตอนนี้ไงครับ
ทางนี้นะครับโอเคครับกดแล้ว ชั้นไหน ชั้นไหนครับโอเคชั้นหนึ่งใช่ไหมครับอันนี้ครับก็จะเป็น
ไม่ปิดให้ไม่ได้
เดี๋ยวค่อยกดใหม่ให้มันขึ้นถึงก่อน
ครับโอเคครับ
นี่โรงเรียนปิดเทอมแล้วเหรอ
ปิดแล้วครับ
ครับ
ปิดกี่เดือนนะ
สามครับผมอีก
ปิดสามเดือนเลย
ครับ
อ๋อผมปิดสองเดือนเอง
อ่านะครับต่อไปก็ชั้นหนึ่งอ่า
อืม
ชั้นไหนครับ
จ้าจ้า เมื่อกี้ลำไยก็บอกมัน
ชั้นหนึ่ง
แล้วถ้าทำการบ้านเสร็จถ้าอะไร
นะครับ
บอกแล้วว่า
โอเคกดชั้นสองชั้นหนึ่งด้วย
ทำไมชั้นหนึ่งมันเป็นยังไง
ชั้นหนึ่งกดแล้วนะ โอเคชั้นหนึ่งกดแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่ชาย นะครับก็ ชั้นสอง ครับ
นะครับ
ครับ อึ๊บโอเคครับ
โอเคตอนนี้เราจะเงียบนะครับไม่อยู่ในลิฟต์
ไม่เกี่ยวนะอันนั้นไม่เกี่ยวนะ เออใช่ไหมเออเดี๋ยวเราลงไปก่อนแบบตอนแรกๆที่ขึ้นลิฟต์นู้นมันเสียวๆอ่ะใช่ไหมแต่พลิกไม่เสียวแล้วป่ะถึงแล้วครับ
ไปชั้นหนึ่ง
ใครเคยขึ้นลิฟต์บ้างครับ
โอเคฮะน้อง
ผมว่าคนต้องเคยนะ
ให้น้องนำเลยนะครับปล่อยครับปล่อยครับเดี๋ยวน้อง
โอเคครับนำครับ
โอเคโอเค เดี๋ยวเราเดินตามไปทางนี้ฮะ
ฝากไปกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ
ช่อง Spider ที วี
ใช่ครับ ก็จะเป็นรูปลีลาคุมะนะครับออดกอดอกนะครับ
วิดีโอนี้ผมถ่ายได้แค่ห้านาทีนะฮะเดี๋ยวขอตัดคลิปหน่อยนะครับ โอเคนะฮะตัดกลับมานะฮะเพราะว่าเราเดินได้แป๊บเดียวเองฮะ เพราะว่า
เพราะว่าน้องผมบอกน้องของผมบอก
บอกไม่ต้องวางไม่ต้องตัดก็ได้โอเคผมจำทางกลับได้ไหมเนี่ย เดินตรงไปฮะจำสหกรณ์ตรงนี้ได้ นี่นะฮะ
โอเคนะครับก็ถ้าไม่รู้นะครับก็ต้องอันนั้นนะครับต้องถามว่าอะไร
ต้อง ต้องโทรครับต้องโทรครับต้องโทร
เออใช่ต้องโทรแล้วเขามารับนะครับเขาว่าแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ
ไม่ว่าครับไม่ต้องห่วงครับจำทางกลับบ้านได้ครับ
อ๋อเหรอครับ
จะไปทางลัดไหมฮะ
ก็คือไม่ไปครับไม่ไปครับทางลัดครับทางลัดอีกแล้ว
ต้องเป็น assassin
ก็คือนะครับ Assassin's Creed อ่ะไปไปไป Assassin's Creed
อาจจะไป Assassin's Creed เหรอครับ
ไป Assassin's Creed นะ นะครับ Assassin's Creed
เดิน
ตากล้องก็เดินนะครับ
โอเค มาทางนี้สิครับ
นี่ครับ
ผมว่านะกลับเถอะตรงนั้นมีคนสูบบุหรี่กลัว
เออเออ
เพราะเราเป็นเด็กสองคนเหมือนเขาจะเห็นว่าเราหลงทาง
ครับ
เดินไปเลย
ก็คือก็กลัวเขานะครับก็จะทำเก็บขยะทำจัด ขยะของเขามาแหลกโรงครับ
นี่ตอนนี้สามนาทีแล้วนะครับคลิป
นี่ก็อยู่ใน โรงพยาบาล สุราษฎร์นะครับ
ตรงนี้รังสีวิทยานะฮะ
กลุ่มรังสีวิทยานะครับ
เดินไปเลยฮะ
ก็เมื่อวานนะครับที่ผมมาเอายากับป้าผม
แถวๆนี้แหละฮะ
อ่านี่ครับก็คือสหกรณ์นะครับนี่ครับข้างๆเลยครับจากกล้อง ข้างๆนี่ครับตรงนั้นนะครับคือสหกรณ์โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปที่ไหนครับ
สหกรณ์ฮะ
ขอให้โชคดีเป็นเศรษฐีนั่นมันนะครับ
โอเค มาถึงมาถึงสหกรณ์แล้วนะครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้านะครับไปเลือก
ของ
ขนม
ผู้เยย
ขนมขบเคี้ยว
ขนมเคี้ยวขบ
ขนมขบเคี้ยวนะครับ
โอเคเดิน
ขบเคี้ยวจริง
คนเยอะมากซื้อมาม่าไป
เออใช่ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้ซื้อมาม่าเดี๋ยวผมไปซื้อ มีเลไหมวะ
เล
ไปไปไปซื้อเลกัน
น่าจะมีนะ
ของพี่พิมชอบกินไมโลไหมคะ
พี่ดูก่อนเลย เล
นะครับก็ตากล้องก็หมดแต่เลินเลือกอยู่นั่นแหละครับไม่ให้ผมดูบ้างผมจะตามกล้องเลยนะ
นี่ฮะคนนี้อยู่ด้านหลัง
เดี๋ยวผมไปหาของที่น่ากินก่อนอันนี้จะแพง
ไปจำไว้นะ
เนี่ยเท่ามาม่าโคตรเผ็ดเลย
ถ้า พี่พี่พี่
อันนี้กี่บาทวะแพงจัง
เออถ้า ถ้าเกิดถ้าเกิดหาไม่เจอนะครับให้มาเจอกันตรงนี้นะ
โอเคพี่เอาอันนี้แหละหนึ่งอัน
เพราะอย่างอ้าวไปกับพี่อะไรก็ได้เพราะว่าไม่มีตังค์
ใช่ เอานี้แหละหนึ่งอันก็โอ้ยพี่ร่วง
เร็วๆครับ เร็วๆครับเร็วๆ
โอเคนะครับผมซื้ออันนี้ก่อนนะครับ มาได้นะครับสากลนะครับ
สี่นาทีแล้วเดี๋ยวต้องให้เอาให้
ครับ ไม่เป็นไรเอาเอากี่นาทีก็ได้อัดได้เกิน
ได้เหรอนี่ยังไม่ได้สมัครบัญชีใหม่แล้วใช้ไว้
ก็สมัครเลย
ใช้ vivavideo ด้วย
ไม่เป็นได้
เดี๋ยวค่อยสมัครเดี๋ยวค่อยสมัครขอถ่ายคลิปก่อน
เดี๋ยวผมหา
เออขอ